ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม MCOT เจาะลึกเลือกตั้ง 66 ร้อนจริงๆนะคะร้อนที่ยิ่งกว่าอากาศก็คือการเมืองไทยนี่แหละนะคะตอนนี้มีหลายกลยุทธ์ค่ะที่จะออกมาสกัดคู่ต่อสู้นะคะเพิ่มแต้มให้กับตัวเองแต่บางกรณีก็มีเหมือนกันค่ะที่สะดุดขาของตัวเองมากพอสมควรนะคุณผู้ชมนะที่ฉันกำลังพูดถึง2กรณีที่เราโปรยถึงกันนะคะอันนึงก็คือกรณีของคุณทักษิณที่โพสต์ขออนุญาตกลับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะ ก่อนหน้านี้โพสต์มาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งคลอดลูกอีกเรื่องหนึ่งก็คือรวมไทยสร้างชาติค่ะกับประเด็นร้อนที่มีเรื่องการยิงเลเซอร์หาเสียงบนสะพานพระราม 8 ดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่ามันจะมีจุดเพลี่ยงพล้ำอะไรกันบ้างนะคะอยู่กับอาจารย์ธนพรศรียากูลนายกสมาคมรัฐศาสตร์จากเกษตรศาสตร์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
คุณจิ๊บสวัสดีครับคุณตัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
เอาของคุณทักษิณก่อนโพสต์ครั้งนี้
ครับ ฮะ ฮะ
อาจารย์บอกนอกรอบว่ามีนัยยะทุกตัวอักษรนัยยะอะไรเกิดขึ้น
ครับ 1,000,000%กลับแน่นอน นะครับคือเกมแบบนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราติดตามนายกทักษิณเนี่ย ท่านชอบเล่นเกมแบบนี้ ปี 62เนี่ยก็คือเล่นเกมแบบไทยรักษาชาติ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับใครที่บอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้คุณทักษิณเล่นแล้วไม่คุ้มไม่คุ้มเขาประเมินแล้วว่านะครับเขาได้คุ้มเสีย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะนี่อีก 4-5 วันจะเลือกตั้ง นะครับเป้าหมายการแลนสไลด์เนี่ยครับคุณจิ๊บคณิตศาสตร์การเมืองเนี่ย400 ต่อ 100นะครับเพราะนั้นเนี่ยกระแสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับยังไงซะพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นรองพรรคก้าวไกลสักเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าพื้นที่ในการตัดสินจริงๆเนี่ยมาอยู่ที่ระบบเขตนะครับแล้วพื้นที่ที่พรรค เพื่อไทยต้องการที่จะยึดครองให้หมดนั่นหมายถึงทั้งภูมิใจและพลังประชารัฐต้องสาบสูญไปจากพื้นที่เหล่านี้ผมใช้ว่าต้องสาบสูญเลยนะครับก็คือพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าแฟนคลับดั้งเดิมของคุณทักษิณเนี่ยเขามีอยู่ นะครับแล้วแฟนคลับเหล่านี้แหละครับบางช่วงเวลาเนี่ยก็อาจจะคุณทักษิณไม่ได้กระตุ้นนะครับไม่ได้แสดงเจตจำนงที่ ชัดเจนเนี่ยก็อาจจะไปสนับสนุนพรรคอื่นบ้างนะครับแต่รอบนี้นะครับต้องการที่จะดึงแฟนคลับกลุ่มนี้นะครับแทนที่จะไปเลือกภูมิใจไทยหรือว่าพลังประชารัฐให้กลับมาเลือกเพื่อไทยเพื่อให้นายกทักษิณได้กลับบ้านอย่างเท่ๆ นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์ประโยชน์ระยะสั้นนะครับสำหรับการเลือกตั้งระบบเขตของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณทักษิณโพสต์ย้ำในช่วงสายคุณผู้ชมบอกว่าไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นภาระของพรรคเพื่อไทยและจะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
ครับ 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 ฮะ ครับ
ในตอนนั้นที่จะกลับมาเนี่ยเป็นช่วงวันที่พลเอกประยุทธ์ยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ด้วยมันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับครับ ตอนวันที่จะกลับเนี่ยนะครับมันอยู่หลังจาก60วันที่กกต.ต้องรับรองผลเรียบร้อยหมดแล้วเพราะนั้นพูดกันตรงๆนะมันเห็นหน้านายกแล้ว
อืม ค่ะ รู้แล้วว่าเป็นใคร
รู้แล้วด้วยซ้ำว่ารัฐบาลใหม่จะเป็นใคร
ค่ะ
คือรัฐบาลลุงตู่ตอนนั้นนะครับถ้ารักษาการนะสมมุติว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาแลนสไลด์เขาจัดรัฐบาลสมมุตินะครับตามเป้าหมายของลุงโทนี่เนี่ย ลุงตู่จะรักษาการเนี่ยขอโทษนะครับน้ำอยู่น้ำยาหามีไม่
อืม
นะครับเพราะกลไกของรัฐเนี่ยเขาไม่สนลุงตู่แล้วนะครับเขาสนนายใหม่
อืม
นะครับเราก็คิดง่ายๆว่านายใหม่ซึ่งจะมีอำนาจกำลังจะเข้ามานะครับกับนายเก่าซึ่งนะครับตามแผนของคุณทักษิณเนี่ยคิดว่าจะต้องยับเยินจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับกำลังจะออกไปเพราะนั้นกลไกของรัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เขาไม่สนพลเอกประยุทธ์หรอกครับ
อืม
นะครับแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องสนด้วยนะครับเผลอๆตั้งเรื่องคอยชงรัฐบาลใหม่ด้วยซ้ำไปยิ่งวันนี้นะครับใครฟังสัมภาษณ์ของท่านอาจารย์วิษณุเนี่ยต้องอ่าน2ชั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์วิษณุเนี่ยนะครับ ท่านใช้คำว่าช่วงเรื่องนี้มันยังไม่ได้มีการปฏิบัติ มันเป็นนโยบาย เมื่อท่านอาจารย์วิษณุบอกเองว่ามันเป็นเรื่องของนโยบายมันก็เป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่โดยชอบธรรม นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันมีกฎเกณฑ์กติกาที่เป็นกฎหมายเนี่ยรองรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่านโยบายของชุดนายกประยุทธ์เนี่ยอาจจะยังไม่มีนโยบายที่จะปฏิบัติให้มันเป็นผลในช่วงเวลานี้นะครับแต่ช่วงเวลาถัดไปเนี่ยนะครับเมื่อมีรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับนโยบายนี้เนี่ยครับมันก็ปรับเปลี่ยนได้
อืม ค่ะ อืม
ผมถึงได้บอกว่าวันนี้นะครับถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะครับแล้วเพื่อไทยแลนสไลด์คุณจิ๊บคงพอจำได้ผมเนี่ยเป็นคนบอกเองว่าสิ่งที่จะได้2เด้งก็คือเด้งที่1ปิดสวิตช์3ปอเด้งที่2คือจะได้นายกทักษิณกลับบ้าน
อืมอืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับก็ใครจะขัดใจล่ะฮะแหมใครคุณพ่อนายกทั้งคนน่ะ
อืมคือ
นะครับใครจะขัดใจ
timing ที่คุณทักษิณเลือกเนี่ยกรกฎาคมนอกจากวันเกิดแล้วเนี่ยมันยังมีการคำนวณ
ครับ ครับ ครับ
ตามปฏิทินทางการเมืองอยู่ด้วย
แน่นอนครับครับ
ถูกไหม อืม
ผมพูดง่ายๆเลยนะ กลไกรัฐกลไกไหนจะไม่ดูแลคุณพ่อนายก
อืม
เอาถามกันง่ายๆอย่างเงี้ย
แสดงว่าอาจารย์ฟันธงว่าเพื่อไทย
ตรงๆเลย 1,000,000%
อืม
กับ1,000,000%นะครับแล้ววันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับผมก็เคยเล่าให้คุณจิ๊บฟังแล้วนะครับแผนก็คือว่าจะต้องเป็นนายก
ค่ะ
โดยที่พรรคก้าวไกลจะมาโหวตให้แล้วก็ขอโทษนะครับเฉดหัวพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
อืมอืม
อันนี้คือแผน
อืม
นะครับซึ่งผมดูแนวโน้มเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเขาก็มั่นใจว่าเขาจะทำได้เขาคุณทักษิณถึงได้โพสต์เพื่ออะไรครับเพื่อที่ไปบูตคะแนนเขตเลือกตั้งเพื่อที่
อ่า ค่ะ
จะกำจัดภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐเนี่ยให้มันให้สูญพันธุ์ออกจากพื้นที่เลือกตั้ง
เออนะอ่ะก็ว่ากันนะคุณผู้ชมนะอีกฝากหนึ่งบ้างฝากของรวมไทยสร้างชาติไม่รู้วันนี้เกิดอะไรขึ้นสะดุดขาตัวเองหรือเปล่ากรณีเลเซอร์พระราม8เนี่ยฮะ
นะครับ ครับ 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 ฮะ วิ มารบ่มีบารมีบ่เกิด
<laughs>
นะครับ คือต้องบอกตรงๆว่าแหมต้อง ขออนุญาตสวมบท เชียร์ลุงตู่นิดหน่อย
อืมอืม
มารบอกมีบารมีบอกเกิดขึ้น
อืมอืมอืม
คือต้องบอกว่าอะไรจะเขาเรียกว่าอะไรนะดวงตกหรือปีชงอะไร
อืมอืม
ผมไม่ทราบนะไม่ใช่
จู่ๆก็สะดุดขาตัวเองซะอย่างนั้น
สายมู เราเพิ่งคุยกันเมื่อวานใช่ไหมคุณจิ๊บว่าเอ๊ะอาจารย์ช่วง
ใช่
4-5 วันเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่าใช่ไหมฮะอย่ามองข้ามความปลอดภัย
ใช่
บทมันจะมาเนี่ยแล้วมันก็มา
มันก็มา
วันนี้อย่าว่าแต่เลเซอร์เลยนะอ้าวผมเอาเรื่องเลเซอร์สั้นๆเรื่องเลเซอร์เนี่ยนะครับเรื่องกฎหมายเนี่ยนะครับว่าผิดหรือว่าไม่ผิดน่ะพูดตรงๆนะผมก่อนเข้ารายการเนี่ยผมไปดูข่าวมาแล้วแนวโน้มจะไม่ผิด
อืม
นะครับเลขากกต.ท่านก็ออกมาพูดแล้วว่าการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่อยู่ภายใต้การประกาศเรื่องป้ายหาเสียงเลือกตั้ง แต่ประเด็นเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าผิดหรือว่าไม่ผิดกติกาแต่มันอยู่ที่ความเชื่อของคน
อืม
ว่าการทำแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการเอาเปรียบกันในฐานะผู้แข่งขันคือหลายคนเขาเชื่อว่าการที่มีการฉายได้อย่างนี้นะครับก็เพราะว่านะครับมีการทำหนังสือไปแล้วก็ลงท้ายว่าเป็นผู้สมัครพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมครับมันจะพูดยังไงอ่ะพรรครวมไทยสร้างชาติก็นายก
ซึ่งยังรักษาการอยู่ไง
พลเอกประยุทธ์ก็รักษาการ
อืม
คุณอ้นทิพานันท่านก็ยังเป็นรองโฆษก ถูกต้องไหมครับยังเป็นตำแหน่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสังคมก็เลยสงสัยว่าข้าราชการกทมที่รับเรื่องเนี่ยผมพูดตรงๆนะ
อ่า
เลินเล่อหรือว่าจงใจไม่ตรวจเอกสาร
หรือว่าเกรงใจหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมอ่า
ถูกหรือว่าเกรงใจเอาผมก็พยายามจะพูดนะหรือว่าเกรงใจ
อืม อืม
ใช่ไหมครับคือถ้าเรื่องนี้นะครับหลายคนที่มันเกิดเป็นกระแสความเชื่อแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติถึงขั้นต้องใช้วิธีอะไรฮะสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตเนี่ยแสดงว่าเรื่องนี้มันร้ายแรงกระทบต่อความ
อืม คุณทิพานันคือเลยกลายเป็น
รู้สึกมาก
โดนกาหัวคนเดียวเลย
แต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าต้อง save แกไว้นะ
อืม
ผมพูดตรงนะทั้งพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับไม่มีใครคิดเรื่องนี้ได้ดีเท่าคุณทิพานันท์
อืม
คนอย่างคุณทิพานันท์น่ะเป็นคนที่ลุงตู่เนี่ยควรจะต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะอะไรครับในท่ามกลางคนที่ create อะไรไม่ได้เลยอย่างน้อยเนี่ยมีคนอย่างคุณทิพานันท์ create คนหนึ่ง
อืม
นะครับส่วนที่ว่าเรื่องแต่ส่วนเรื่อง การ create มันเกิดผลกระทบอย่างไรนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าลุงตู่จะมองคนแวดล้อมว่า ในพรรคจะมีใครที่ create สักคนนึงเนี่ยก็บอกลุงตู่เลยว่า เลือกคุณทิพานันท์น่ะก็คงจะไม่ผิดหวังนะครับในท่ามกลางคนที่มีอยู่
อืมค่ะ
เรื่องที่2ที่วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็คือเรื่องของผู้สมัครมาทวงตังค์
อืม
เรื่องนี้นี่เรื่องใหญ่นะครับเพราะอะไรครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันกระทบมันทำให้เห็นว่าภายในพรรคเนี่ยมันไม่มีความเป็นเอกภาพ แล้วมันก็ไม่มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันพูดตรงว่าความสัมพันธ์ของคนในพรรคเนี่ยมันทำให้คนนอกเนี่ยมองเห็นได้ว่าเอ๊ะพรรคนี้เนี่ยมันไม่มีความแข็งแรงจริงๆ
ค่ะ อืม
นะครับมันเป็นการรวมตัวนะครับรวมกันเฉพาะกิจอะไรหรือเปล่านะครับสภาพไปไปมาๆนะ เหตุจากเรื่องนี้จะทำให้ทรงของพรรคเนี่ยจะดูแย่กว่าลุงป้อมอีก
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะลุงป้อมเนี่ยนะครับก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ ผู้สมัครมาโวยใช่ไหมครับว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคตัดเชือกอะไรทั้งหลายทั้งปวง
หรือใครนะคนแต่งเพลงอ่ะ คนแต่งเพลงอ่ะ
ถูกฮะ อย่างล่าสุดเนี่ยอะไรฮะคนแต่งเพลงเนี่ยแชร์กัน กระฉ่อนโซเชียลเลย
แต่งเพลงให้รวมไทยสร้างชาติ
ถูกฮะเนี่ยครับบอก ยังไม่ได้เงินเนี่ยนะครับจะจริงจะเท็จเนี่ยนะครับแต่ข่าวพวกนี้มันออกมาเนี่ยมันออกมาในช่วงเวลา4วันสุดท้าย
อืม
นะครับจะบอกว่าไม่มีผลกระทบกับลุงตู่เลยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเอาใจกันเกินไปนิดนึง
เออ อืมอืม
นะครับก็ต้องบอกกับลุงตู่ว่าถ้าคิดในแง่ดีนะครับมารบ่มีบารมีบ่เกิดแต่นะครับตอนนี้นะครับ ถ้าคิดจะทำอะไรได้นะรีบทำนะครับเหลืออีก4วันเพราะดูแล้วก็ต้องบอกว่าอาการหนักนะครับ
อืม ค่ะก็สังเกตดูนะคุณผู้ชมนะไอ้สิ่งที่มันจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยมันจะมาช่วงวันท้ายๆค่ะ <laughs> ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งนี่นะเอาแบบที่แบบไม่ให้ตั้งตัวเลยนะคะขอบคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ